การตัวย่อมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่พวกเราเอง four guardian beasts แล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเอ่อ
Uno Official หรือเปล่า
มันชื่อว่า unofficial ครับ unofficial
ฮะ
มันชื่อ unofficial
ไม่ใช่ ใช่ใช่เหรอครับ ฮะแล้วข้างขวานี่คือ อ๋อ ไอ้บอท
เรียบร้อยอดเล่น เอ้าแล้วมันตาใครวะเนี่ย ตาคุณเปลี่ยนสี
ไม่ไฟ
ไม่สี
โอ้ตาสุดท้ายแล้วโอ้ my gosh
มันมีการเดาเลขด้วยเหรอวะเนี่ย
โอ้
ทำไมเรามองเห็นสีโชกุนน่ะ
ก็เราก็มองเห็นสีบอสอะ
เล่นเป็น
แล้วทำไมเรามองไม่เห็นสีบอดอ่ะ เอ้า อะไรวะเนี่ย
เราไม่เห็นสีบอทอะ
ไม่เข้าใจ ไม่ต้องเล่นอ่ะ บอด เบกกี้ไม่ต้องเล่น เออต่อตามต่อไปก็ไอ้น่ะ เพิ่มสี่ไพ่โอเพิ่มสี่ไพ่ให้ใครวะ
อ๋ออ๋อ
เพิ่มหกไพ่เออดีแปดไพ่ โอ้ ฮะกลับไปเล่นใหม่ คนเล่นอ่ะไอ้เบกกี้ เปลี่ยนสีเออ ไอ้เบกกี้ได้ใบไพ่เพิ่ม ไพ่สีแดงเอาเอานี่เอาเลขนี่เลย ฮะ เรามองเห็นเลขที่คุณวัดแต่ เปลี่ยนสีฟ้า อ่ะฮะ
Come on, come on.
อ่ะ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 ให้พัดให้ การ์ดกูอีกอ่ะ
Flank, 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 last one flank.
อ่ะดีดีให้ให้การ์ดกูเออ
ว่าไม่ใครก็ได้ที่ไม่ต้องหา
โอ้ยรอบนี้คิวกูไม่มีใครวัดแฟกเลย
อย่าให้การ์ดกูกูจะรวยการ์ดตายไปแล้วดิอ่ะ
Thank you, thank you, thank you.
ฮ่าฮ่า
สีเหลืองเอานี่ อยากเล่นอ่ะ ไม่ไม่เอาคีร่าคีร่าเงี้ยแล้วกัน
Nice เย่ ยตา
สีฟ้าแล้วอันนี้เอาสีแดงไป
อืม
ตะกุนมีสีแดง ตะกุนมีเลขเก้า แต่ละอุ้ยเชี่ย
หมวกโอ้โหหมวกกูจะกา
บอทไม่มีสีแดง เลขแปด
อืม
โอ้ยมึงให้กูเล่นไอ้บอทไอ้บอทไอ้บอทหน้าตูด
อ่าใครไม่รู้ให้ไปก่อนนะสองใบอ่ะ
เย้ ไอ้บอทเนี่ยไม่ไม่ไม่มันมันเกิดได้แล้วเกือบแล้ว เกือบไปแล้ว หวังว่าไอ้บอทตอนนั้นมันจะไม่มีไพ่แดงเอ้า มี
อื
พวกกูพวกเราต้องสามารถคีไอ้บอทสองตัวนี้มันจะแซงหน้าพวกเราแล้ว
ม
โยมแค่ลบมันจะขึ้นมาแล้วหลัง
เป็นไร
ง่ายโดยเฉพาะไอ้เสื้อแดงเนี่ยมันจะมันจะแข่งมันจะฆ่าพวกเราเนี่ย
ใช่มาจากไหนไม่รู้
เสื้อแดง เสื้อแดงมันเหลือห้าแล้ว เปลี่ยนสีไม่ไม่เป็นสีเขียว มันก็ยังวางได้
ฮ่าเอาไปไม่ต้องไอ้นี่เลย
โอ้ยเชี่ย
เอาไป
ถ้ากูย้อนกลับไปเหนียวมันน้อยอีก เอานี่ไป เราเราเราต้องสามัคคีกันก่อนเจ้าคุณสามัคคีคือพลังเราต้องเก็ตการในสองที่นี่ได้ก่อน
อ๋อสามัคคีคือพลังเหรอเราเคยได้ยินแต่สามัคคีคือพัง
ดุย เร็ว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 
อ่ะสองสองอ่ะ
เพื่อจะต้องนี่เพื่อจะต้องจัดการไอ้ไอ้เชี่ยเด็กไอ้เบคอนตาตูดที่นี่ให้ได้ ถ้าพวกเราจัดการมันไม่ได้พวกเราตาย
หนึ่งบาท กว่า หนึ่งบาท หนึ่งบาท
เรา
อันนี้ก็หนึ่งบาท
ลองเล่นลองเล่นไอเบไอเบกกี้มันเป็นไรเมายาเหรอ
อื
โอ้มึงอย่าให้ไพ่กูดีอ๋อ
ม ไอ้บอสจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีถ้ามีมาเปลี่ยนสีเปลี่ยนเลย
ผมไม่มีอ่ะ เนี่ยไอ้สองตัวนี้โอ้ได้การ์ดหนึ่งย้อนกลับ
บอส
คิดละ
ไอ้วอน
ย้อนมาย้อนกลับเป็นไงย้อนมาว่าย้อนกลับอ้าว เธอกูพวกเรากันลังดังเล่นอะไรมันเยอะอ่อนแบบนี้ช่วงเนี้ย ย้อนติดกันสามโลกไปเถอะคุณ โอ้ย้อนอีกแล้วเล่นเลยมึงเนี่ย มึงก็ย้อนเก่งนั่นเจ๊ เจ๊แม่งย้อนเก่งว่ะเสียห้ามจนคุณเล่นเนี่ย ชีวิตเหลือสามไพ่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ขอเล่นสองคนพอ
ใช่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 
ไม่คือกูอยากขึ้นกูได้
เก้าเก้าเก้า เร็วเร็วอย่าให้มันอุ้ยอีกสองอีกสองชิบหายแล้ว
อืม
เรียกหกไป
ในพง
อุ้ยชิห้ามจนกูเล่น อุ้ยเชี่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 ย คุณ ต้องทำยังไงก็ได้ห้ามให้มัน
อืม
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว โคโนวะยิน
ดีนะไม่เปลี่ยนสีเนี่ย
นิสะโจโจ
สวยละ สวยละมันก็ดีมันดีใจขนาดนั้นก็
จับอีกไพ่หนึ่ง
อ่าฮะ
วางเลขสี่เลขสี่อุ้ยสี่เลขเดียว
อาการ
โอ้ยหยิบอีกหนึ่งไพ่ วาง อุ้ย
เจียอ่าอ่าอ่า
เบ็ดสีเบ็ดสีสีเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วสบู่
บอสเอากูแล้ว เข้าลงทุกคนเราเข้าผมแล้วไอ้บอสบอสต้องชนะ
มันรู้แล้วสบู่สบู่ทำอะไรได้
คุณพวกเราไม่ได้แข่งกันเองพวกเรากำลังแข่งกับบอทแล้วถ้าพวกเราชนะพวกเราจะ
ฮะ
บอสห้ามมาเล่นกดห้ามมันห้ามมัน
อุ้ยเมื่อกี้มันสีอะไรวะ
วันช็อต
เมื่อกี้มันสีอะไรวะ ดูไม่ทัน สีเขียว สี คือสีมันไม่จำกัดสีหรือว่ามันจำกัดสี
จำกัดสีอยู่มั้ง
สีแดงมันต้องเป็นสีแดงก่อนถึงเราจะวางได้หรือว่าอะไร
อ่า
เปลี่ยนสีเลย
สภาพเหมือนไอวอลอ่ะ
สีม่วง
เฮ้ย
ตามเพิ่ง
ให้การ์ดให้การ์ด
ไม่มีทางอะ บอสกดห้ามเล่นไม่ดิมันคนละสีนี่หว่า
มันต้องเป็นสีแดงถึงวางได้โอ้โหห้ามจะกูเล่นน่ะ ห้ามเล่นก็ไม่ได้ไม่ได้สักกันเลย อุ้ยเจมันก็ เจมันก็โคตรใกล้อ่ะ ห้ามเล่นเจไม่ต้องเล่น
สวยเลย ต้องกูจะเอาไว้ไม่ว่า ไม่ต้องเล่นครับมึง
เจ ไม่ต้องเล่นเออดีโหกันแล้วคือโอ้ยเจเหลือใบเดียวแล้ว คนเราต้องรู้ให้ได้ว่าใบนั้นว่าคือใบอะไรใบสีอะไรเลขอะไรถ้าพวกเรารู้พวกเราชนะแน่นอน
ไอ้เหี้ย
ไอ้สามเจ๊อยาโอ้ยเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยมึงไม่เงี้ย
สวยแล้วมีเรื่องกูเลยอี
ชี้ด้านหลัง
สามัคคีคือพลังเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา อ่ะอ่ะอ่ะพอติดลบเออ บอสมาแล้วบอสเล่นกันใหม่บอสวันนี้พวกเราจะเล่นกันกี่ตาดีบอส
เอ่ออีกอีกตาต่อแล้วสกุลแบตได้เท่าไหร่ล่ะ
แบตเหลือ ยี่ห้าเล่นได้อีกหลายตาอยู่เนาะ
เอออีกสักสามตา
เฮ้ย
เอออีกสักสามตามาเร็ว
เนี่ยมันมีสแต็กอยู่อ่ะอันนี้คือเราเล่นแบบสองสองเออคือเพิ่งรู้ว่าคุณเล่นแบบสองสอง มันมีปุ่มโซโล่บอกแล้วกูเป็นเลือกสองสองโอเคกูเข้าใจแล้วทำไมชกุลคือทำไมเรากับชกุลถึงเจอ
เดี๋ยวเร็วบอสตามมาเร็ว
defense สร้าง
ธรรมดาของใครบ้างนี่ ใช่ปะ โอเค
ไปเริ่ม สามสองสองหนึ่ง
อืม
อ๋อเพราะเพราะเราเห็นการ์ดด้วยกัน
ยารี
ใครวะเนี่ยบิลลี่ฮะบิลลี่
อุ้ย
โอเค เริ่มมาก็แจกแจกการ์ดเลยเหรอพี่โอ้พี่เข้าใจ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โคตรโคตรช่วยไหม เริ่มมาไม่แจกการ์ดให้เด็กใหม่เลย
เฮ้ยอะไรอะเฟดอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
Killer Queen คุณต้องใช้วี Killer Queen ไบซันบอกดันไบสตาร์ตัดตุ
คือไม่ใช่อะไรนะเว้ยก่อนหน้านี้กูเดินมาตรงนี้
สีเขียว
Oh no คุณบอส Oh no โอ้
โอ้ไม่กูกำลังทรมานเพื่อนตัวเองอยู่ ชัยโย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 ต้อนรับปีใหม่
นั่นแหละ
ทำไมพวกบิลลี่กับไอ้
ของเล่น
นี่เรา
พวกทานเนอร์ไม่มี
ซิลเวอร์ มีซิลเวอร์
ใบน้อยไพ่น้อยกว่าสิบห้าน่ะ
คือกูไม่ซิลเวอร์ประมาณห้าเดือนแล้วเนี่ย
พวกเราไม่ตามไม่ทันเลย ปวดมันโคตรฉลาด เจอไพ่อะไรมันซัดหมดอะ มันบอกว่าเจอไพ่อะไรใส่ได้มาซัดหมด
ไม่ได้รู้
อืม
เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงนี้ได้เหรอ
กูเสียมีการอันนี้ไม่โหลด เอาเลขแปดสีเขียวไป เอาบ้าง
โอ้โหแต่ละคน
แล้วพวกเราต้องสามัคคีครับท่านผู้ชมครับใช่ไหมครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว ไฟมัน มันเร็วมากเลยนะ
ห้าให้เราชนะได้ พวกเราก็จะกลายเป็น บายอีเวนต์
ที่กูไม่รู้แต่ที่กูรู้คือไอ้เฟดอ่ะมันหมาออกมาก่อน แต่กูไม่แน่ใจมันหมาตรงนี้เลยเหรอไง
อืม
สกุลสิ่งที่พวกเราต้องขัดขวางคือไอไอบิลลี่เพราะไอบิลลี่มันเหลือการ์ดน้อยสุดแล้วเนี่ย
ซิลซิลเวอร์แม่ง
เอาเลขอะไรไปดิเอาเลขเก้าไป
เกมอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวจริงๆอ่ะ
เออสกุลไม่สกุลไม่โดนห้ามอ่ะ
คือเกมเซนแม่งแทบไม่ช่วยอะไรเลย
บิลลี่ควักควักไส้ควักควักไส้ควักพุง
ข้างหน้ายิงอย่างเดียวอยู่ข้างหน้ายิงอย่างเดียว
หน้าคว่ำกันไปแล้วสองคนนะ เฮ้ยพวกเราต้องตามพวกมันให้ทันนะชกุล
ใช่
เฮ้ยควักควักการ์ดกว่าการ์ดกันน่ะ
แทบจะเท่านั้นเลยอ่ะ
เอาได้ไหมอุ้ยอุ้ยน่าเลขศูนย์แล้วนี่ช่วงนี้เลขศูนย์ ย้อนเวลา Killer Queen ห้าผู้เล่นไอ้คนนี้แม่งเร็วชิบหาย <laughs> เด็กเป็ด
ประมาณนั้น เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Killer Queen ไบโซบาคดัน Killer Queen อีกแกอีกแก จะ Killer Queen อีกรอบไม่ได้นะ กูไม่เอา Killer Queen กับมึงด้วยนะไอเทนเนอร์
แปดสิบแปดสิบคู่
เราทำยังไงดีอย่าให้แทนเนอร์กับไอบิลลี่มันกัด โอ้ยเชี่ยเสียงแล้ว นี่สกุลไม่ไม่เอาไบโซบาคดัน
ไม่ไม่เพคะคู่
ไม่ใช่
ไอ้ทำไมเหรอ
มันใช้ไบโซบาคดัน โอ้โอ้แจกการ์ดกูโอ้ my god แกแจกการ์ดกูสิ แกแจกแกแจกการ์ดกูแบบนี้แบบนี้กูไม่เอาด้วย
อันนี้กูกูยอมรับเลยนะ เมื่อกี้กูจะ พูดจากคำว่าไวรัลเป็นไวรัลแล้วนะ
เลขสอง ไอเทนเนอร์ยะโอ้ยชีกูพูดไม่ทันกับคำมึงวาง
เรียกว่าอะไรอ่ะ กูติดกูติดสำเนียงญี่ปุ่นเหรอเว้ย
ใช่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 
เรียกมันทุกวันเล่นมันทุกวันภาษาอังกฤษแทบ
เอ้าใกล้สองการ์ดไอเทนเนอร์ฮ่าฮ่า
เรียก
เฮ้ยแสงโจบัครัน
เอามาให้กูพูดมั่วเหมือนกัน เดี๋ยว
อุ้ยเชี่ยพวกเรากำลังทำอะไรปัญญาอ่อนชูเนี่ย เรากำลังใช้ Killer Queen ใช่
อืม
ทำให้แทนเมอร์มันการ์ดหมด ทำให้ไอ้แทนเนอร์มันการ์ดหมดจุกตูด ไอ้แทนเนอร์แทนเนอร์ไอ้เชี่ยแทนเนอร์มันหยิบการ์ด จั่วการ์ดจั่วการ์ดโอเคตายโชกุน
เออ
ไอ้เชี่ยไอ้วิลลี่ ทำอะไรเอาไป เชี่ยเอ้ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไอ้วิลลี่เพิ่มการ์ดกู เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีแม่งเลย สีสี Killer Queen ทำไมกันวางการ์ดเปลี่ยนสีให้สี เหลือง วันได้การ์ดเพิ่ม วันนั้นก็ไม่มีสีเหลืองด้วย ดีไอ้บิวลี่ นี่จั่วการ์ดเพิ่มมาเลย
โอ้เซม เดียวเองอ่ะ ถ้าเมื่อกี้กูฆ่าแอสตาได้นะ
วางกัน วางกันละเนระนาด วางวางเลยนี่วางเลย
โอ้ขนาดกูพีคพร้อมชั่วโมง
โอ้ยเลขเลขสามมันไม่หยุด
อย่างเงี้ยแล้วก็ฟิกอ่ะ
ตอนนี้ไม่เหลือเลขสามอ่ะ
กูจะได้กูจะได้ออกไปพร้อมกัน
อืม
ไม่อยากออกไปพร้อมสองตัว
เออเออจั่วการ์ด
ไม่งั้นไม่เห็นกู
จั่วมา ให้เพิ่ม เปลี่ยนสีไปเลย
ตอนไหนตายเออ
มันมีบวกโอเคเดีย ชิลควีนไหมยคุณ
กูมี
ไม่เอาโอเค
กูมีสิ่งนี้นี่หว่า เนี่ยอะไรจะเป็นเกิดกันเลย
เอาไปสีแดง
กูจะเรียกอันกูจะกูจะเรียกอันติว่าอันติเมต
อืมจั่วไปหนึ่งการ์ด อืม ไปวางไปครับวางไปวางไป เปลี่ยนสี
ไอ้เนี่ย
โอ้ เด็กหนึ่ง
ชิต
อีกนิดเดียว อีกเพียงแค่ไม่กี่ก้าวฉันก็จะก้าวหน้า
ไม่ให้
ความเป็นจริงแล้ว ไม่มีเอาเชี่ยกูวางไม่ได้
เฟซเฟซ
วางเลขศูนย์ วางไหม
ไม่ขอไม่ขอ
ห้ามเล่น
อ้าวเช็ดเพื่อน
โอ้ห้ามกูเล่นอีกไอ้ไอ้ไอ้สองที่นี่มันเร็วจัดๆอะไม่แค่เป็นคนเร็ว จั่วเพิ่มวางเชี่ยอย่าวาง
อะไร
โอเคเรียบร้อย
มึงแฟดดิ เอาเอาไม่โดนเลย
นี่ครับเออจั่วเพิ่ม จั่วเพิ่มเหมือนกัน อย่าวางนะโอเคจั่วเพิ่ม ครับ สิ่งสุดท้าย
มึงไม่เห็นไวรัลข้างๆมันนะ
Thank you.
โห Nice Oh my god, so dead. So dead. เกินไป เนี่ยคือไม่ใช่คือมันโชคดีมากเลยนะเว้ย
Thank you.
โชคดีมากที่ไม่ยิงไม่โดนอะแล้วมันก็เล่น
และเก้า Killer Queen
ไอ้มา
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเค ยังมียังมีสิทธิ์รอดอยู่ เพื่อน เนี่ยเล่นสองคนแล้ว ใช่ใช่ใช่ จบ
บอส
ฮะ
เล่นอีกรอบหนึ่งนะ
โอเคเอาแบบแค่พวกเราสองคนหรือว่าแบบไปสู้กับไอบอทเหมือนเดิม
เดี๋ยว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 
สองคน
ก็คือพวกเราสองคนหรือไปสู้กับไอบอท
เออ
สองคน
ก็คือเล่นกันแค่พวกเราใช่ไหม
สองคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
คือ กูรู้สึกแปลกที่ตรงที่ทำไมพอบีชโผล่แค่แขนแล้วอ่ะ
เลือกอันนี้
แค่แขน
อ่าฮะ บ๊ายบายบายโอเคสร้างเลย
เจ็ตมัน
บอทไม่ต้องเล่น
ถามจริงเถอะ มัน action เร็วขนาดนั้น กูไม่ได้ปีน มันยิงก่อนจริงๆ กูเข้าใจแต่หมายถึงว่ามันคืออะไร ที่อยู่ดีๆมันก็หนีอะ
รอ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 ให้อยู่
เราก็รอโชกุนเหมือนกัน
ทำไมเราไม่เห็นบอสอ่ะ
โชกุนบอกว่าโซโชกุนบอกว่าสองคนแล้วก็เลือกโซโล่มาเนี่ย
โอเคโอเค
วู้
เริ่ม สี่สาม
สาม หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดไอ้นี่จะเป็นตาสุดท้ายแล้วพวกเราจะเล่นกัน
ศูนย์
อืม เปลี่ยนสีแล้วกันเป็นสี
ก็หรือมันโปรจริงๆวะเพราะเมื่อกี้สโมกอยู่
เอ่ม
ไม่ไม่ไม่แต่กูว่าเฟดมันไม่ได้อยู่ตรงนี้
หวังว่าคุณจะไม่เจอ Killer Queen นะ
คิวจอยต่าง หากที่อยู่ตรงนี้
ที่หนึ่ง
เมื่อกี้มันยิงจากตรงไหน
Killer Queen Killer Queen
เออบอทไอบีไม่เล่นจริงมาก
ได้เพิ่มไปสองการ์ด โอ้เพิ่มอีกสองการ์ด ทำไมก็ไม่กวนตีเขาว่าเกินไปเขาไม่เดือด
ยังวางแดงไม่ได้หรอกนะ
คิลเลอร์ควีนไวท์ซันโตบ็อกซ์ดัน
เฮ้ยให้มันให้มันให้มันมาช่วยให้รอให้มันมาช่วยรอให้มันมาช่วย รอให้เพื่อนมาช่วย
นี่ไอ้สาม
โอ้ย
นี่ก็ต้องจั่วเพิ่มเออดี
ไม่แล้วบรีชมันสตันเลน่าด้วยเนี่ยนะ
อืม
คือมันกูว่ามันอยากเล่นคนเดียว
เจ้าอีกแล้วเหรอ No โอเค ค่อยแล้วไป
มึงไม่ต้องโดนแล้วกูไม่ทันแล้ว
โอ้ยอดเล่นโดยเอ่อคีคิมสัน ตัดเวลา มันนะอย่าใช้คิงคิมสันได้โปรด
เชื่อไหมนั่นแหละ
เล่นสีแดงเงี้ย โอ้ คิลเลอร์ควีนอีกแล้ว ไม่มีดีโอมั่ง ดีโอหยุดเวลาทำไมเกมนี้ไม่มีดีโอวะดีโอแบบหยุดเวลา
มันไม่ได้แข่งออฟ
โอ้จะหยุดเวลาอีกแล้ว หยุดเวลาอีกแล้ว เอาการ์ดไปสองการ์ด เลขหก กดเล่นไปนะกูโดนคิงคิมสันตัดเวลา
หยุดเวลา สวอน
ไป คิงคิมสันน่ะ ฟิเจอร์ หวังว่าจะเป็นเลข ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย เรียบร้อย
เรียบร้อย yes
ไปไปไปกลับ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 
กูติดลบคือกูธรรมดาท่านผู้ชมครับ
ว้าวว้าวบริชใจเย็นใจเย็น
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมอยากดูคลิปนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมไปติดตามช่องพวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย